สวัสดีครับเขาต้อนรับเข้าสู่ช่องพิลิเวอร์369ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีมีและราคานามีนสามารถฟังได้ทั้ง2รูปแบบครับก่อนอื่นก็ไลก์กดแชร์กดซับสไคร์ติดตามป็นใจกับช่องชาแนลของเราด้วยนะครับขอบคุณครับขั้นตอนการดูดวงส่วนตัวสามารถอัลลาดีมาที่พิลิเวอร์369ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้อัลลาาดีมาทาคาครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นลดราคาให้รอ,อบ3ในเดือนกันยายนก็คือ20-30กันยายนวันที่30กันยายน ยายนเป็นวันเด็ดไลน์ก็อัลลาดีมาถามค่าครูได้ครับก็จะได้ค่าพิเศษขอภัยในเสียงฝนนะครับแทรกเข้ามาเพราะว่ามรสุมกําลังแรงแล้วก็พายุก,กําลังเข้าเนาะดังนั้นเนี่ยก็ประเทศไทยมีฝนทั่วทุกภาคนั่นแหละยังไงก็นี่ยังเบานะเออนี่ยังเบานะครับเดี๋ยวมันจะเข้ามามากกว่านี้แล้วมันก็จะแรงกว่านี้ดังนั้นเนี่ยถือว่าเรายังได้ ไม่เมะรบกวนเยอะนะครับและอย่างหนึ่งไม่มีเวลาว่างมันตกทั้งวันน่ะเพราะว่าพายุเข้าไม่ใช่ล่องมระะสุมเนาะดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทําให้เออก,ก็ก็ต้องขอโทษด,ด้วยแล้วก็ทําอะไรไม่ได้ครับก็ต้องได้ยินเสียงฝนไปต้องขอภพยนาที่ดีด้วยส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือเสียงผมจะขึ้นจมูกนิดนึงเพราะว่าผมเป็นภูมิแพ้เนาะจากปัญหาที่ชาวบ้านเขาทําให้นั่นแหละนะครับตัวเราไม่ได้ทําเอง เพราะว่าเขาก่อนหน้าที่ฝนจะตกเนี่ยมันจะมีกลิ่นควันไฟอะครับมันก็เลยทําให้อ่าผมนยายจะบกบวมเพราะว่าเป็นผมแพ้ก่อนหน้านี้เจอบุหรีมห่มานานมานานแรงขึ้นอีกละก็เลยเนี่ยไม่รู้จะอยู่ในเดือนสาชาในพื้นดวงผมยมังมีมันก็คือสังคมวิปริตแปรปวนนะครับไม่แน่ไม่ไไนอนทําให้ตัวเราเนี่ยรับปัญหาตรงนี้มาด้วยก็เลยทําให้เออ เราก็ต้องกม้มหน้าก้มตารับกรรมไปอ่ะทางที่เราไม่เคยทําอะไรเขานะแต่ว่าตัวคุณเองก็ต้องระวังพผัดเข้ามาหนึ่งปีนี้ยังดีอยู่นะแต่ก็อาจจะมีปัญหาบางอย่างนั่นแหละแต่พอพผัดไปแล้วอันนี้ไม่มีตัวช่วยแล้วนะครับเพราะผัดเนี่ยมันคอยเบรกมันึกจะอยู่ไว้อยู่แค่ปีเดียวอีก5ปีข้างหน้านะครับยังเหลือดัองนั้นเนี่ยรำประวังกันด้วยเตือนด้วยความหวังดีเพราะาตัวผมเองก็มีอยู่ในพื้นดวงเกิดน,นะครับของคุณเจอแค่7ปีนะแต่ผมเจอทั้งชีวิตน,ะนั่นแหละก็ แลระมัดระวังกันด้วยนะครับโอเคทีนี้เรามาดูที่ดาวพฤหัสบดีดวงแรกนะครับอ่าลืมบอกไปว่าในเดือนนี้เป็น E ีีที่2นะครับจะมีการโคจรนกยาราศีนงหมด6ดวงมันเยอะเกินไปพเพราะมันเลยขอแบ่งออกออกไป2 e P อพีเนาะ EP นี้ีป็ี EP ที่2ใครยังไม่ได้ฟัง e ีแรกย้อนกลับไปฟัง e ีีแรกได้ในคลิปที่แล้วครับผู้ที่เกิดราศีมีดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลักษณะบีนทางที่ตะวันออกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีและแลัคนณะตะนุราศีมีนดีูวตรงนี้ครับ ทีนี้เรามาดูดาวประจําตัวตรงเเงินสังคมหรือสหชากันเลยครับตนุสหาชาในราศีพฤษภเนี่ยหปีเนาะที่อยู่ในตําแหน่งนี้เลยอีกประมาณครึ่งปีนะครับมันหมายถึงว่าตัวเราจะเดินเข้าหาสังคมมีการสื่อสารมีการพูดคุยเจรจารนะการเซ็นสัญญาการเ,าเกี่ยวข้องกับสังคมต่างๆนะครับที่เราไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องด้วยนะครับก็จะมีคนมากหน้าหลายตาเข้ามาในชีวิตหรือเราต้องไปเจอคนมากหน้าหลายตา อาจจะมีมากคนก็มากความแต่เราก็มีวาส,สนาที่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีการแก้ก็คือเลือกคบคนนะครับวิธีทางเดียวที่ที่เราปฏิเสธสังคมไม่ได้แต่เราก็ไม่ชอบคนดังนั้นเนี่ยวิธีการเลือกแก้ดดีที่สุดก็คือการเลือกคบคนครับทาให้เราเจอคนที่ดีได้แล้วก็คัดเลือกคนไม่ดีออกจากชีวิตไปก็แค่นั้นเองนะครับ ็โอเคมีกันแบบคะแนนอะไรตัวช่วยอยู่ก็ก็เลือกเอาแล้วกันนะครับอ่ารู้จักจหัวนอนปลายเท้าทุกคนที่เราจะคบด้วยที่เราจะคุยด้วยที่เราจะสื่อสารด้วยทุกอย่างก็จบนะครับแต่อาจจะต้องยากนิดหนึ่งตรงที่ว่าเราต้องไปหาข้อมูลนี่แหละนะครับโอเคประมาณนี้นี่คือดาวประจําตัวก็ถือว่าเป็นดาวที่ให้ผลที่ดีในในจุดหนึ่งแล้วกันนะครับอ่า ล,ลืมไปว่าจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือการเดินทางบ่อยในช่วง1ปีนี้จะมีการเดินทางระยะใกล้ก็ได้จะระยะไกลก็ได้เพราะมีมรดกตยูอยู่คือต่างถิ่นแดดไกลนะครับผู้ใหญ่คือพบสุภะเนี่ยมาตอกอ่าไม่ใช่ขอโทษอ่ากรรมกรรมสาสชาก็หมายถึงว่างานเนี่ยจะมาเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารด้วยนะครับมันถึงจะทําให้เราเกิดวาสนาจากงานที่ทํานั่นเองนะครับโอเคสิผมขอ พูดอีกอย่างหนึง่งตรงที่ว่าดวงดาวกราฟทั้งหมดเนี่ยมันจะมีบางตำแหน่งที่ผิดไปนะครับต้องขออภัยด้วยพอดีว่าผมเซฟเห็นราศีมีนก็เลยเซฟไปเลยราศีแรกตมจริงอะ่ะคือราศีเดียวผิดอยู่ราศีเดียวเพราะว่ามันขึ้นราศีมีนไว้อยู่แล้วผมก็เลยเซฟไปเลยนะครับตมจริงอะ่ะดาวอาทิตย์อาทิตย์อยู่ที่ราศีตุลน,นะครับแล้วก็พุธศุกร์อยู่ที่ราศีพิจิกเกตอยู่ที่ราศีพิจิกอังคารอยู่ที่ราศีกรกฎ นะครับเอาเป็นว่าฟังจากผมพูดก็ได้ดูจากตรงนี้นะครับไม่ต้องดูตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูแล้วกันว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนนะครับอันดับแรกดาวอาทิตย์ย้ายดวงแรกเข้าสู่ราศีตุลวันที่ตุลาคมเข้าสู่ราศีตุลวันที่17ตุลาคม67นะครับอาทิตย์เนี่ยออกจากราศีกันมาที่1น่ถึง16ตุลาคมวันที่17เข้าสู่ราศีตุลใช่ไหมครับได้ตำแหน่งนิดอาทิตย์อยู่ในราศีตุลเนี่ยในเรือนมรณะเนี่ยไม่มีผลบอกนี้ครับว่าอาทิตย์เป็นตัวแบ่งวัน คือ24ชั่วโมงอ่ะอาทิตย์ขึ้นตกเนี่ยก็จะเป็นตัวแบ่งวันอาทิตย์แบ่งเดือนครับเดือนคือราศีเกิดของเราเนี่แหละเดือนตุลาคมเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับเดือนพฤศจิกายอนอะไรก็ว่าไปนะครับก็คือดาวที่เป็นตัวแบ่งนะแล้วก็ยังสามารถแบ่งฤดูกาลได้ด้วยอให้ดูที่อาทิตย์นะครับอาทิตย์เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกฤดูกาลนะครับอาทิตย์เข้าสุราศีตุลคือกางเดือนตุลาคมคือ17ตุลาคม ก็คือเข้าสู่ฤดูหนาวของประเทศไทยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยอาทิตย์จะเป็นตัวบอกอย่างอาทิตย์เข้าสู่กรกฎราสิ่เนี่ยจะเป็นฤดูฝนหรือมรสุมนั่นแหละนะครับส่วนมากจะเป็นมรสุมคือสิงหากรกยาแล้วก็กลางตุลาเนาะพอหลังกลางตุลาไปแล้วทุกจะเป็นหนาวนะครับทีนี้อาทิตย์เนี่ยอยู่ในเดือนมรณะมาจากเดือนอธิอันนี้ดีครับอาริคือปัญหาอุปสรรคนี่สินโรคภัยไข้เจ็บนี่สินคดีความเนาะ มาตกเลือนอริอมรณะก็ถือว่าอริมรณะเป็นสิ่งที่ดีก็คืออุปสรรคปัญหาทุกอย่างเนี่ยจบสิ้นไปหรือตายจากเราไปทุกอย่างได้รับการแก้ไขจำไว้นะครับต้องแก้ไขด้วยไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันจะหายไปเองถามว่าหายไปเองก็มีแต่ว่าถ้ามันไม่หายไปเองอ่ะอยากคิดเองเออเองว่ามันต้องหายไปเองอ่ะเข้าใจไหมครับหมายความว่าเราก็ต้องแก้ด้วยเพื่อให้มันถูกต้องไปตามดวงชะตาถ้าเผื่อมันไม่แก้ให้เราเราก็จะไม่ดี แล้วเราจะไม่แก้หรอถูกไหมครับเออเราก็ต้องแก้ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยให้ลงมือทําไปก่อนอย่าคิดว่าเราไม่ทําไม่เห็นจะดีเลยไม่เห็นจะเกิดเลยทายไม่ถูกนี่เนี่ยไม่แม่นเลยทั้งที่ตัวคุณเองะไม่ทําคุณรู้ไหมว่าดวงชะตาบอกว่าคุณจะรวยเดือนหน้าคุณจะรวยแล้วคุณนั่งนอนรออยู่เฉยเฉยอ่าเดี๋ยวรอดูจะรวยจริงหรือเปล่านอนรอเลยครับนอนรอไม่ทําอะไรเลยไม่ทํางานไม่ทําอะไรนั่งรอนอนรออย่างเดียวแล้วบอกว่า เดินหน้าจะจรวยจะรวยจริงเหรอถูกปะครับคนไม่ทําอะไรเลยจะรวยได้ไงรวยจากอะไรคําว่ารวยไม่ได้หมายถึงจะรวยแบบผุดขึ้นมาจากงิอ่างอกขึ้นมาจากดินตกลงมาจากฟ้าผุดขึ้นมาจากน้ำมันไม่มีอะเนาะเออโชคลาภแบบนั้นไม่มีมันมีแต่ว่าต้องมีสองคณะวตอสองมือทำอ่าหนึ่งสมองสองมือเนี่ยเป็นตัวสร้างมันขึ้นมามันถึงจะมีโชคมีลาภลาภอย่างน้อยได้ง่ายแต่ก็ต้องได้จากการกระทํา ไม่ใช่ว่าไม่ทําอะไรอย่างเช่นคุณจะถูกหวยเลยเบอร์คุณยังต้องซื้อถูกปะครับคุณต้องหาเงินไปซื้อมันมาคุณถึงจะถูกมีโอกาสถูกอ่ะจริงไหมถ้าคุณไม่ซื้ออยู่ดีคุณจะรอให้เขาประกันให้เราหรอว่าแบบเออเธอจะให้ลอตเตอรี่นะขอให้ในวันที่หนึ่งดวงเฮงๆเลยรวยอย่างนี้หรอครับมันได้หรอเออไม่มีใครให้เราเนาะเออดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปหาเองเห็นไหมอย่างน้อยจะรวยจากหวยเลยเบอร์ที่ว่าง,ง่ายที่สุดแล้วเนี่ย ก็ยังต้องไปซื้อเลยก็ยังต้องหาเงินไปซื้อถูกปะดังนั้นเนี่ยจะเป็นนอนรอมันไม่รวยหรอกครับรับรองว่าขับพยกากรผิดไม่ว่าจะคนไหนที่แบบเก่งที่สุดได้จริงที่หนึ่งในประเทศไทยหมอดูเก่งที่สุดในประเทศไทยต่อให้เก่งที่สุดในโลกก็เอาเหอะรับรองว่าไทยผิดหมดแหละถ้าเผื่อมีคนนั่งรอนอนรอแล้วบอกว่าจะรวยเนี่ยนะครับมันไม่มีทางไปไปได้นะครับเพราะมันคือ impossible มันเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยคนเราต้องทํา ไม่ทําไม่ได้โอเคเพราะโลกนี้คืออังคารลักนาะเมธเนี่ยคือลักษณะข,ของดวงโลกอังคารคือดาวประจาตัวแปลว่าการกระทําหรือแอคชั่นไม่แอคชั่นแล้วมันจะได้ยังไงเออในเมื่อโลกนี้ยังต้องแอคชั่นเลยแล้วทำไมคนเราจะไม่ต้องแอคชั่นในเมื่อเรายือนอยู่บนโลกนี้เหยียบอยู่บนโลกนี้เราก็ต้องแอคชั่นตามนั้นนะครับอังคารจึงให้เป็นตัวแทนของการแอคชั่นก็คือการกระทําเพื่อให้เกิดผลนั่นเองเนาะ ชคเนี่ยมันจะมาง่ายๆด้วยราหูที่หมายถึงว่าลมเพล,ลมพัดโชคก็มานะครับแต่ต้องจากการกระทําด้วยนะครับไม่ทําโชคลาภก็ไม่เกิดแต่ทํานิดๆหน่อยๆอย่างน้อยโชคลาภก็เกิดละอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับคนดวงดีนะแต่สำหรับผมไม่ใช่นะครับยากขนาดทําแล้วยังไม่ได้เลยอ่ะประมาณนี้อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อที่ ดาวคานดวงที่2ครับดาวที่จบไปละมีเจ้าเอนเดียวเท่านั้นนะครับอังคารเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่19ตุลาคม6 7 1 1็ถึงอยู่ในราศีมิถุน19ตุลาคมไปจนถึงสาเตุลาคมเอาเฉพาะเดือนนี้นะครับ3าสตุลาคมในราศีกรกฎพบปุตตะปุตตแปลว่าบริวารน,นะครับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการลงทุนความเสี่ยงนะครับอังคารมาจากเงินการเงินจะมีการลงทุนครับและก็จะได้งอเงยเล็กๆน้อยๆนะครับ เรียกว่างานจอบงานเสริมก็ได้เนาะใครอยากได้เงินไปทํางานจอบงานเสริมแล้วลองจะได้แน่นอนนะครับจำนวนน่ะเล็กๆน้อยๆไม่ใช่งานประจํานะครับโอเคทีนี้ยังมาจากอีกเจ้านหนึ่งคือสุภาคือผู้ใหญ่ดังนั้นมันจะเชื่อมเลือนตัวเราอยู่ตรงกลางวิ่งมาตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็แตกออกมาเป็นปุตตะคือบริวารแล้วก็แตกออกมาด้านนี้คือสุภาคือผู้ใหญ่ ก็คือเจ้านายนะครับเราอยู่ตรงกลางดังนั้นเนี่ยเราจะเป็นผู้สื่อสารทั้งสองฝ่ายเดือนนี้เราจะเป็นตัวกลางนะครับให้ระหว่างบริวารกับผู้ใหญ่ดังนั้นเนี่ยหมายความว่าเรามีลูกน้องที่ต้องควบคุมแล้วก็มีผู้ใหญ่เนี่ยที่ควบคุมเราด้วยอะไรประมาณนี้ก็จะทําให้เกิดการเอ่อเขาเรียกว่าสมานไม่ใช่เขาเรียกอะไรดี ประสานนะครับประสานงานต่างๆเข้าหากันแต่มันก็อาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ต้องมาระวังตามจริงมันไม่มีเห็นดาวใช่ไหมตามจริงอ่ะมันจะมีดาวพุสุกแล้วก็จะมีดาวเกตสามดวงอยู่ที่ราศีพิจิกเล็งไปที่ดาวประจําตัวนะครับงนั้นการติดต่อสื่อสารกับผู้ใหญ่ซึ่งมันจะมีอาจจะมีปัญหาได้นะครับต้องมาระวังเพราะว่าดาวเกตเล็งมฤตยูนั่นเองนะครับที่เราพูดไปในคลิปที่แล้วเนะาะใครอยากรู้ก็ ย้อนกลับไปฟังได้แต่ว่ามันเป็นในทางที่รายก็คือการกับกลายไปโดยไม่คาดฝันสิ่งที่ติดต่อสื่อสารมันมันจะไม่ดูเรื่องเพราะม่าึกจะอยู่คือการพันผนแปรปนครับก็หมายความว่าสิ่งที่สื่อสารไปอ,อาจจะสื่อสารผิดพลาดสื่อสารกันไม่เข้าใจสื่อสารแบบเออเขาเรียกอะไรดีอ่ะมันอาจจะแบบ เออแหละอาจจะประ,ประมาณว่าเข้าใจผิดพลาดคาดเคลื่อนอะไรประมาณนี้ได้นะครับต้องมาระวังเนาะทีนี้เรามาดูตัวที่3ก่อนนะครับคือดาวพุธเข้าสู่ราศีพิจิกไนที่24ตุลาคม67ดาวพุธเข้าสู่ราศีพิจิกนะครับก็จะเป็นคู่ธาตุน้ำตําริงจะได้อาสิทธิธาตุน้ำแล้วนะแต่มีดาวเกียรติเข้าร่วมผมเลยไม่ให้บางคนบอกว่าได้แต่ตําริงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเกินกําลังนะครับพุธกะคือหมายถึงว่าต้องเป็นคู่กัน นะครับคือพุทธกสุกต้องอยู่สองดวงแต่มีดาวกิจเข้ามามันก็เลยเกินนะครับก็เลยไม่ได้อาสิทธิท่านน้ำแต่เป็นคู่ท่านน้ำในเดือนท่านน้ำมีกาลังสูงก็คือน้ำเมตตาแปลว่าผู้ใหญ่รักให้เอ็นดูสนับสนุนทําอะไรก็ผู้ใหญ่ก็มองเห็นตัวเราแต่ระวังสื่อสารผิดพลาดกันเองนั่นแหละนะครับต้องระมัดระวังอุตส่าห์ได้โอกาสมา,มาแล้วแต่ทับพังเองอ่ะอันนี้ก็จะทษใครไม่ได้นะครับต้องระมัดระวังเนาะอีกอย่างหนึ่งคือพินานกลุ่มตัวเนี่ยมันก็เลยหมายความว่า ระมัดระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันสิ่งที่ไม่คาดฝันคือพบวินาทึกจะอยู่ที่มีดาวประจําตัวไปเกาะกลุ่มก็คือความไม่คาดฝันเช่นเดียวกันเลงเกระดาวเกตที่อยู่ในเลนสุภาที่หมายถึงการสื่อสารกับผู้ใหญ่ก็ไม่คาดฝันอีกเหมือนกันพลิกเกตคือพลิกล็อกทึกจะอยู่คือพลิกผันวินาทับตัวก็หมายถึงความกดดันและความไม่คาดฝันเหมือนกันนะครับวินาศมันคือความลับหมายถึงสิ่งที่ไม่รู้สิ่งที่ละเลยสิ่งที่ เกิดขึ้นโดยฉับพลันโดยกระทันหันเหมือนมฤอตยูเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเดือนนี้จะเป็นเดือนเหตุความไม่คาดฝันนะครับรามระมัดระวังแล้วมันคือสิ่งที่ดีกับตัวเราแต่เกิดความไม่คาดฝันก็แปลว่าอยากคาดหวังด้วยเพราะว่าคาดหวังก็เท่ากับผิดหวังเพราะว่าดาวศุกร์เป็นปลกนะครับก็หมายความว่าสิ่งที่จะเกิดผลสําเร็จได้ก็ได้จาก ตัวเราเท่านั้นแหละอย่าไปพึ่งคนอื่นให้มากเพราะว่ามันเป็นสถิตในเดือนสุภาที่เป็นปะก็หมายความว่าเราอยา่าคาดหวังจากสิ่งที่ที่คิดว่าคือมันเหมือนว่าเราเราคิดไปเองอะ่ะอย่างเช่นผู้ใหญ่ต้องช่วยเราได้อะไรแบบเนี้ยแต่ตามจริงไม่ใช่เดือนเนี้ยคือเราต้องทําเองนะครับทําเองให้ได้มากที่สุดแล้วเราทําไม่ได้ค่อยขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ก็ไม่ใส แต่ถ้าเราลงทุนลงแรงลงกายลงใจไปด้วยกันที่แบบว่าไปขอผู้ใหญ่เลยขอให้ผู้ใหญ่ช่วยเลยก่อนโดยที่ไม่ทําอะไรผู้ใหญ่ก็จะบอกว่าเธอทําแล้วหรอเธออะไรแบบนี้คือมันมันก็จะเข้ารูปแบบว่าแบบเธอลองทําดูก่อนทําไม่ได้ค่อยมาหาหรืออะไรแบบนี้มันก็คือพูดง่ายว่าเราต้องทําให้ได้ดีที่สุดก่อนถ้าทําไม่ได้จริงๆ ค่อยบอกเขาว่าเออช่วยหน่อยได้ไหมพอดีทําแล้วมาติดตรงนี้เราจ,จะยังไม่มีประสบการณ์อะไรแบบเนี้ยเออคนที่เป็นหัวหน้าเขา,ามีประสบการณ์มาก่อนเพราะเขาเลื่อนขั้นจากตัวเราเนี่ยขึ้นไปเขาก็ต้องรู้สิเ็าต้องเคยผ่านมาสิถูกไหมครับอย่างเรียนชั้นที่แบบเป็นชั้นมสจะขึ้นม5ม5จะขึ้นม .6 หก็ต้องรู้ว่าเคยผ่านอะไรมาบ้านใช่ไหมครับเคยเรียนวิชาอะไรมาบ้านก็ต้องรู้ว่ามันต้องออกข้อสอบแนวไหนอะไรแบบเนี้ยครับเราก็ต้อง ปรึกษาได้อะไรประมาณเนี้ยเออแต่ก็แค่เป็นแนวทางเท่านั้นเพราะว่าบางทีข้อสอบก็มีการเปลีป่ยนแปลงตลอดเนาะเพราะว่าเขาก็กลัวว่าเราจะมีการสืบทอดต่อกันเป็นทายาทนี่แหละครับเหมือนทายาทอสูรนี่แหละว่าแบบลุนพี่เทรนให้ลูกน้องว่าอาจะออกประมาณนี้นะอันนี้เคยออกมานะเขาก็กลัวซ้่มอยว่าเราอะไม่ได้อ่านหนังสือแต่แค่ไปจําด้วยวิธีการแบบแนวสามขานะครับกลัวว่าเราจะไม่ได้อะไรเขาก็เลยเปลี่ยนข้อสอบใหม่อะไรแบบนนนแเนี้ยก็ได้ดังนั้นเนี้ย ก็อย่าไปใช้วิธีพวกนี้มากเพราะว่าอย่าเปพีงทางลัดเอาทางที่มันตรงนี่แหละก็คืออ่านหนังสือหรือการทําความเข้าใจการตั้งใจเรียนกันเรียนรู้กับมันทุกอย่างแล้วเดี๋ยวผลมันก็จะออกมาตามนั้นเองนั่นแหละครับเนาะเราก็ทําตามนั้นครับยังไงก็สู้ๆเนาะเรียนรู้กับทุกสิ่งแล้วทุกอย่างก็จะแก้ไขได้ด้วยการเรียนรู้ครับกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ติดตามบริจาคกับช่องชาแนลของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ